พวกดราวเนอร์จะทำอะไรได้ ดึงชาวประมงลงงั้น ลงงั้น ทำเป็นเก่ง เฮ้อ รอก่อนเถอะ ไว้ดึงเล็บ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนที่เดินไปเหยียบตีนเฮ้ย เท่าที่ข้าสนใจ มันจะเป็นเน่าอยู่ข้างล่างพร้อมกับทอมโบนหรือก็เรื่องของ โอ้ยเนาะ โทษที ข้าไม่รู้ว่าช่วงนี้อาจจะทำตัวน่ารำคาญไปหน่อย เฮ้ยไม่รู้ว่าจากไหนไอ้สมองมด แล้วถ้าเจ้าช่วยข้าแล้วก็ข้าก็อาจจะช่วย ช่วย ช่วย ช่วยป้องมึงจี้ อ้าวเบริโกเล่นบทพวกวัตถุนิยม ข้าชอบจริงๆ หลอกใช้เหรอ ไม่เอาน่าข้าแค่เอาความสัมพันธ์ของพวกเจ้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็เท่านั้นเอง
เพราะข้ารู้ตัวคนที่เอาสมบัติของเจ้าไปแล้วยังไงล่ะ ผู้บังคับบัญชาการทหารยามของมอส เคเลบแมงเกอร์ รู้ใจกันจริง อยากได้งานน่ะ คิดว่าเจ้าอาจจะมีให้ข้าบ้าง อย่างจัดการ
โอเค กูว่าถึงเวลาแล้วที่มึงจะได้กลายมาเป็น แกงไก่
ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมาที่นี่ แถมยังมากับคริสอีก
คริส คริสไหนวะ คริสเลดฟิลเหรอ
เจ้าไปกลวน
เฮ้ย กูลุ้นควบกล้ำมาเต็ม
เรื่องนั้นข้าพอรับได้
อ่าบางทีเจ้าอาจจะลองบอกเขาว่าเจ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับ เอ๊ะ อ่า บางทีเจ้าอาจจะลองบอกพวกเขาว่าเจ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับเดนลอร์ดหรือไม่ก็เกี่ยวกับฟิลิปป้านั่นยิ่งดีเลยเพราะว่าพวกเขาเกลียดมันมากกว่าอะไรดี ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องเริ่ม นั่นยิ่งดีเลยเพราะว่าพวกเขาเกลียดแม่นั่นมากกว่าอะไรดี ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องคิดอะไรออกมาแต่ว่า แล้วทำไมอ่ะ แค่กุญแจห้องในกระเป๋าของเขาเขาเป๋ว อย่างน้อยเขาก็น่าจะไม่ส่งคนมาให้ล่าเลย